อ่าได้ยนโฉมใกล้ๆแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการตอบคำถาม ได้ใครมาแกก็ถามยากทุกซองเลยครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอาจารย์ <laughs> พนมมือกันใหญ่เลย เลือกกรรมการคนไหนเนี่ยที่พนมมือ ชี้เลยว่าจะเอาคณะกรรมการคนไหน อ่านะครับ งั้นผม ความสำคัญในวันลอยกระทง สั้นๆเลยนะครับ ความสำคัญในวันลอยกระทงครับ เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ความสำคัญในวันลอยกระทงสำหรับน้องเมลนั้น คือวันที่ทุกคนได้มาร่วมลอยกระทง และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษค่ะ ซึ่งการที่มาร่วมลอยกระทงนั้นก็เป็นการสร้างสีสันให้กับงานกับชาวอำเภอโนนสูงด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสเปิดให้เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้วัฒนธรรม และรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ค่ะ And finally, I'm the winner tonight. I promise from my heart and my soul, I will do the best as much as I can. And I would like to thank to B R M to give me this chance. And I also want to thank myself for daring to do it. Benjamat Puyati, thank you.
โอ้สุดยอดครับ ขอบพระคุณนะครับ หมายเลขสองนะครับ รอบหน้าเทศบาลจะหาคณะ คำถามนะครับ ส่งเสริมความเป็นไทย สั้นๆเลยนะครับ ส่งเสริมความเป็นไทยครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ในตัวดิฉันคิดว่าการส่งเสริมความเป็นไทยตัวอย่างก็คือทำอยู่ตอนนี้นะคะ คือการประกวดนางนพมาศค่ะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนและ เป็นตัวแทนของเทศบาลโนนสูงค่ะ เพื่อส่งเสริมความเป็นไทยในการแต่งกายค่ะ แล้วก็รณรงค์ให้ครอบครัวได้มี เขาเรียกว่าสร้างครอบครัวหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งกระทง เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอีกด้วยค่ะ และอีกอย่างก็ขอฝากเชิญชวนครอบครัวนะคะที่ไม่ได้มาในเทศกาลอื่นๆ ก็ยังมีเทศกาลลอยกระทงที่ช่วยส่งเสริมหรือเทศกาลอื่นๆ ก็ยังช่วยส่งเสริมด้านวัฒนธรรมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับส่งเสริมความเป็นไทยนะครับสำหรับน้องหมายเลขสามนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะต่อไปหมายเลขเก้านะครับน้องมินนะครับ โนนสูงครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะแหล่งเขาพันดี แหล่ง แหล่งโบราณคดีอารยธรรม สามพัน ปีเหรียญเบญจภาคีเลื่องลือชื่อสกุลศรีลมกลางค่ะสำหรับแหล่งเรียนรู้ของชาวโนนสูงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็น บ้าน เขาเรียกโบราณสถานบ้านโนนวัดแล้วก็บ้านปราสาทค่ะถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมายาวนานกว่า สามพัน ปีนะคะมีการขุดพบกระดูกของชาว บรรพบุรุษนะคะที่มีมายาวนานกว่า สามพัน ปีและยังขุดพบ พวก หินโบราณนะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีอย่างหนึ่งของชาวอำเภอโนนสูงนะคะและยังรวมไปถึงในคำขวัญนะคะก็คือแหล่งข้าวพันธุ์ดีนะคะซึ่งทาง โนนสูงของเรานะคะจะจัดงานสืบสานตำนานข้าวนะคะในเดือนธันวาคมนี้ ทุกๆตำบลนะคะจะต้องไปรวมกันแล้วก็แสดงนิทรรศการเกี่ยวกับของดีอำเภอโนนสูงและนั่นก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานนะคะสืบสานตำนานข้าวนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องมิ้นนะครับหมายเลขเก้านะครับอ่านะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ลำดับต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ คำถามครับ เชิญชวนท่องเที่ยววันลอยกระทง นะฮะเชิญชวนท่องเที่ยววันลอยกระทงครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ วันลอยกระทงของเรานะคะ ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญสำหรับชาวไทยนะคะ มีมาอย่างช้านานค่ะ โดยจะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook หรือว่า TikTok นะคะ เราสามารถโพสต์ภาพได้ค่ะ แล้วก็เชิญชวนให้มาลอยกระทงด้วยกันค่ะ วราพรศรีวายขอขอบคุณค่ะ
อ่าสุดยอดครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับน้องหมายเลขสิบเอ็ดครับ ครับคำถามสุดท้ายนะครับ ใช้เวลาทำใจมานานเชียว นะครับคำถามนะครับ บทบาทสตรีในยุคปัจจุบัน นะครับทวนคำถามนะครับบทบาทสตรีในยุคปัจจุบันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับดิฉันนะคะคำว่าสตรี เบื้องต้นเราต้องนึกถึงแม่ของเราเป็นคนแรกค่ะ แม่ของเราเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ และตัวเราเองในอนาคต เราก็ยังสามารถมีลูกมีหลานต่อไป หรือถึงแม้ว่าคนทั้งหลายอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส แต่ท่านก็ยังสามารถไปโรงพยาบาลเพราะในสมัยนี้มีเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมสามารถเก็บไข่ของท่านได้ค่ะ ซึ่งคำว่าสตรีนะคะมีความหมายที่ดีมาก โดยในปัจจุบันนะคะ เป็นการรณรงค์ให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถเทียบเท่าได้กับผู้ชายแล้วค่ะ โดยดิฉันขอสามารถยกตัวอย่างจากการที่ดิฉันไปเรียนอยู่ต่างประเทศนะคะ สมัยนี้ผู้หญิงเนี่ยสามารถออกไปทำงานและได้เงินเดือนที่สูงเท่ากับผู้ชาย และสุดท้ายนี้นะคะ ขออนุญาตนอกเรื่องสักหนึ่งเรื่องค่ะ ขอเชิญให้ชาวตำบลโนนสูงทุกท่าน หรือพี่น้องจากต่างตำบลหรือต่างอำเภอนะคะ มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอโนนสูงเราค่ะ นั่นคือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่อ่างเก็บน้ำสวนผักนะคะ ที่นี่เรามี สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าปลูกผักพืชสมุนไพรและทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ออร์แกนิกค่ะ และในตอนนี้อำเภอโนนสูงของเรากำลังสร้างโอท็อปสิ่งใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือไข่เค็มสมุนไพรนะคะ ฝากด้วยนะคะ และอีกหนึ่งค่ะ เดือนธันวาวันที่ หก เจ็ด แปด งานวันข้าวของโนนสูงนะคะ อย่าลืมทุกคนมาร่วมงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณน้องโอปอทั้งห้าสาวงามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ คณะกรรมการรวบรวมเดินกลับไปรอคณะกรรมการด้านในได้เลยนะครับ